สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์เรื่องเงิน เราจะมาเรียนกันในหัวข้อการสร้างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงิน ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เรื่องเงิน แล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงิน ตามตัวเลขที่กำหนดให้ได้ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกการสร้างโจทย์ปัญหากันนะคะ ซึ่งโจทย์ปัญหาก็จะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงิน และประโยคสัญลักษณ์นะคะ ที่ครูนำมาในวันนี้ครูก็นำมาจากใบงานชุดที่สิบ ซึ่งครูนะคะก็จะสร้างโจทย์ปัญหาเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการทำแบบฝึกหัดของนักเรียน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาก็ให้ประโยคสัญลักษณ์มาว่า สามบวกห้า เท่ากับตามด้วยสี่เหลี่ยม การสร้างโจทย์ปัญหาของเรานะคะ ก็จะต้องเกี่ยวกับเงิน ครูนะคะก็สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นี้ว่า ฉันมีเงินอยู่สามบาท แม่ให้เพิ่มอีกห้าบาท ฉันมีเงินทั้งหมดกี่บาท อ่า ซึ่งนักเรียนนะคะก็สามารถแต่งเป็นอย่างอื่นได้มากกว่านี้อีกนะคะ อย่าลืมนะคะว่าประโยคสัญลักษณ์เนี่ยเป็นการบวก เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างโจทย์ปัญหานะคะ จะต้องเป็นการพูดถึงจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นนะคะ เราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ ในข้อที่สองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ แปดสิบ ลบหกสิบสอง เท่ากับตามด้วยสี่เหลี่ยม ครูก็เลยสร้างโจทย์ปัญหาว่า น้อยมีเงินในกระปุกออมสิน แปดสิบ บาท เอาเงินออกจากกระปุกออมสินมา หกสิบสอง บาท ในกระปุกออมสินจะเหลือเงินกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้นะคะ ก็ใช้วิธีการลบ ครูก็เลยสร้างโจทย์ปัญหานะคะ โดยการเอาเงินออกจากกระปุกออมสินนะคะ ทำให้เงินในกระปุกออมสินเนี่ยลดลง ซึ่งจะสอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ที่ใช้วิธีการลบนะคะ นักเรียนก็ลองสร้างโจทย์ปัญหากันดูนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม อันนี้จะดูยากซะหน่อยนะคะ เพราะประโยคสัญลักษณ์นะคะ มาในรูปของการคูณ นั่นก็คือ สิบสี่ คูณ ห้า เท่ากับตามด้วยสี่เหลี่ยม ซึ่ง สิบสี่ คูณ ห้า นะคะ ก็มีความหมายว่า สิบสี่ ครั้งของ ห้า หรือ ห้า บวกกัน สิบสี่ ครั้งนั่นเองค่ะ ครูนะคะก็เลยสร้างโจทย์ปัญหาว่า มีนานะคะ หยอดกระปุกวันละ ห้า บาท ทั้งหมด สิบสี่ วัน มีนาจะมีเงินในกระปุกทั้งหมดกี่บาท ข้อนี้อาจจะดูยากสักนิดนึงนะคะ นักเรียนก็ลองสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ที่มีการใช้เงิน ห้า บาทจำนวน สิบสี่ ครั้งนะคะ หรืออาจจะเป็นการนับทีละ ห้า บาททั้งหมด สิบสี่ ครั้งก็ได้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับการสอนในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงินนะคะ ก็ถือเป็นการจบแบบฝึกคณิตศาสตร์ในเรื่องของเงินด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูก็มีภาระงานนะคะ ใบงานชุดที่สิบนะคะ เพียงชุดเดียวนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลองฝึกทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ